สวัสดีเจ้า ชื่อนางบัวแก้ววงจักร อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ได้ร่วมเข้าโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลศรีโพธิ์เงิน อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย มีจุดมุ่งหมายเพื่อต้องการแหล่งน้ำในการเกษตร แล้วก็ลดภาระการใช้จ่ายในครัวเรือน คือต้องการผลผลิตไว้กินยามเฮาเกษียณแล้ว แล้วก็จะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลศรีโพธิ์เงิน